คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณได้ทำหน้าที่ของการเป็นชีวิตคู่ให้กับเขาดีที่สุดแล้ว มันอยู่ที่จิตสำนึกของเขานั่นแหละ ที่เขาจะคิดได้หรือคิดไม่ได้ และคุณก็รู้ดีว่าถ้าคุณปล่อยให้หัวใจเปราะบาง คุณแทบอยู่ไม่ได้เลยค่ะ มิหนำซ้ำคุณยังโทษตัวเองอีกด้วย ที่คุณทำให้ตัวเองเสียศักดิ์ศรี ยอมทนอยู่กับเขา ทั้งๆที่ความรักมันจืดจางลงไปแล้ว สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมีน คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ หลักการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์อาจารย์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศี ดังนั้นเนื้อหาคลิปเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีมีนได้แก่ Queen of Swords, Knave of Pentacles, Two of Chalices, Knave of Chalices, Four of Wands, The Moon, Nine of Wands, Judgment, The Emperor, Six of Pentacles and the Fool. เอาล่ะ ชาวราศีมีนคะ เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เรื่องมีอยู่ว่า วันนี้ถ้าชาวราศีมีนคนใดกำลังเผชิญปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ แม้ว่าคุณกำลังทุกข์ใจหลายๆเรื่อง แต่เรื่องที่คุณทุกข์ใจมากที่สุด ให้ความสำคัญมากที่สุด คือเรื่องที่คุณจะอยู่อย่างไร กับความรักที่มันจืดจางลงไปแล้ว เพราะคนทั่วไปคิดเหมือนกันหมดว่า เมื่อเรามีความรัก เราควรมีความรักที่ดีและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ความรักมันจืดจาง ก็เป็นสัญญาณว่าเราอาจไปด้วยกันไม่รอด แต่ถ้าวันนี้ยังคงทู่ซีอยู่ เหมือนเราไม่มีทางไป พอคิดขึ้นมาแบบนี้ มันช่างเสียศักดิ์ศรีมากเลยใช่ไหมคะ การที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ราศีมีนอยากแสดงให้คนรักได้รู้ว่า ถ้าเธอคิดว่าคนอย่างฉันไม่มีทางไป เธอคิดผิด ฉันมีทางไปเยอะแยะ แต่ฉันไม่ไป และยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม เคยดูแลเธออย่างไร ฉันก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิม ทำหน้าที่ไปด้วยความเสียใจและน้อยใจ ที่เธอไม่เห็นความสำคัญของฉัน ราศีมีนอยากให้คนรักคิดทบทวน กับการกระทำของคุณในตอนนี้ ถ้าหากว่าเขาคิดได้ เขาควรมองว่า เพราะว่าคุณยังรักเขา คุณถึงยังอยู่ตรงนี้ คุณยังนึกถึงสายใยความผูกพันระหว่างคุณกับเขา ถ้าหากว่าคนรักมองไม่เห็นค่าและไม่ให้ความสำคัญ ที่คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณมองว่าเขาช่างใจดำเหลือเกินคุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณได้ทำหน้าที่ของการเป็นชีวิตคู่ให้กับเขาดีที่สุดแล้ว มันอยู่ที่จิตสำนึกของเขานั่นแหละ ที่เขาจะคิดได้หรือคิดไม่ได้ และคุณก็รู้ดีว่าถ้าคุณปล่อยให้หัวใจเปราะบาง คุณแทบอยู่ไม่ได้เลยค่ะ มิหนำซ้ำคุณยังโทษตัวเองอีกด้วย ที่คุณทำให้ตัวเองเสียศักดิ์ศรี ยอมทนอยู่กับเขา ทั้งๆที่ความรักมันจืดจางลงไปแล้ว พออาจารย์พูดมาถึงตรงนี้ ราศีมีนบางคนที่ได้ตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว คุณก็คงจะท้วงติงว่าคุณไม่ทนหรอกในเมื่อว่าทำกันถึงขนาดนี้ แล้วความรักมันก็จืดจางไปแล้ว จะอยู่รอเอาอะไรจากเขา ความคิดทั้งหมดนี้เป็นความคิดของคนที่ไม่ยอมให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพ เป็นคนไร้ค่าไร้ความหมาย คุณถึงได้จบสิ้นสุดความสัมพันธ์ นี่คือความคิดแบบปัจเจกบุคคลนะคะ แต่ราศีมีนบางคน แม้ว่าคุณกำลังเผชิญปัญหามากมาย อาจารย์เชื่อว่าคุณย่อมมีเหตุผลของคุณ ที่ยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนถ้าหากยังต้องการที่จะอยู่ตรงนี้ก่อน แน่นอนในแต่ละวัน คุณก็ยังคงดูแลคนรักเหมือนเดิม ประเภทว่าก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ไปน้อยใจไป เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ ถ้าหากว่าราศีมีนคนใดที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้ว คุณอาจมีความจำเป็นในการดำรงชีวิต คือการพยุงสถาบันครอบครัวเอาไว้ ดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้สิคะ จะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพเป็นคู่บ่าวสาว เพิ่งเสร็จจากพิธีกรรมในโบสถ์ออกมาร่วมฉลองกับแขกที่อยู่ข้างนอกโบสถ์ไพ่ใบนี้มีความหมายว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่เวลานี้เมื่อราศีมีนกำลังเผชิญปัญหา จึงหวั่นวิตกว่าความรักความสัมพันธ์จะไม่มั่นคงอีกแล้ว ใจจริงคุณอยากจะถามคนรักให้รู้เรื่องไปเลย ว่าทุกวันนี้ที่ฉันยังอยู่กับเธอ เธอพอใจหรือว่าเธอรำคาญฉันกันแน่ ถ้าเธอยังคิดว่าฉันมีค่ามีความหมาย เธอควรช่วยฉันแก้ไขปัญหา เพื่อให้ฉันได้แน่ใจว่าความรักความสัมพันธ์ของเราจะไม่ล่มสลายแต่ทุกวันนี้เธอทำราวกับว่าให้ฉันคิดเอาเองว่าควรจะอยู่หรือควรจะไป ฉันต้องการให้เธอพูดออกมาเลย ว่าเธอยินดีให้ฉันอยู่ หรือว่าเธออยากให้ฉันไปจากเธอ เวลานี้ราศีมีนบางคน อยู่ท่ามกลางความคลุมเครือและไม่ชัดเจน ไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าบางครั้งเมื่อคุณท้อใจ ราศีมีนอยากจะเททุกอย่างทิ้งไปให้หมด แม้กระทั่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่อคนรัก เพราะคุณคิดว่าทำไปก็เท่านั้น เขาไม่เห็นความดีของคุณหรอก และนับวันความรักก็จืดจางลงไปทุกที ทุกที ทุกที แล้วคุณจะไปทำให้เขาเพื่ออะไร คิดขึ้นมาก็สงสารตัวเอง ถ้าหากว่าราศีมีนคนใดมีปัญหากับคนรักเกี่ยวข้องกับเรื่องการนอกใจกัน ประเภทรักสามเศร้า มีมือที่สาม คุณคิดเลยเถิดไปถึงว่าทุกวันนี้สงสัยคุณโดนสวมเขา ถ้าหากว่าราศีมีนฟุ้งซ่าน ไปในทางด้านลบด้านร้าย ความรู้สึกด้านลบมันบั่นทอนจิตใจ จึงไม่อยากจะทำอะไรให้เขาราศีมีนก็น้อยใจมากค่ะ ประเภทว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ไม่เห็นคุณค่า ไม่ให้ความสำคัญ สุดท้ายชาวราศีมีนคะ เมื่อเวลาที่คุณนึกถึงศักดิ์ศรีขึ้นมา คุณแทบไม่อยากทำอะไรให้เขาอีกแล้ว บางครั้งก็คิดเลยเถิดว่า หรือว่าเลิกให้มันรู้แล้วรู้รอดไป แต่สุดท้ายคุณก็เลือกที่จะไม่เลิกค่ะ ถ้าคุณจะอยู่กับเขาต่อไป คุณจะอยู่ด้วยการตั้ง mindset ว่า แบ่งรับแบ่งสู้ก็แล้วกัน ถ้าคุณจะทุ่มเทให้เขาเหมือนเมื่อก่อน คุณก็สงสารตัวเองค่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า แล้วราศีมีนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมือที่สาม อุ้ยพอมีการเปรียบเทียบ ศักดิ์ศรีก็มาเลยทีเดียวค่ะ เมื่อคุณคำนึงถึงศักดิ์ศรี คุณก็รู้สึกรักตัวเองขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังอยู่กับเขา และจะทำอย่างไรล่ะ ระหว่างการรักศักดิ์ศรี และการประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ ฉะนั้นคุณจึงเลือกวิธีการแบ่งรับแบ่งสู้ เรื่องไหนที่คุณคิดว่ามินเมทำให้คุณเสียศักดิ์ศรี คุณจะไม่ยอมเขาค่ะ แต่ถ้าเรื่องไหนพอจะมองข้ามได้ คุณก็จะมองข้ามไปค่ะ แม้ว่าคุณจะแบ่งรับแบ่งสู้กับความสัมพันธ์ที่จืดจางแล้ว แต่ก็การันตีไม่ได้ว่าคุณจะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไว้ตลอดรอดฝั่ง ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ ก็สุดท้ายแล้วคุณได้ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool มีความหมายว่ายังหาจุดหมายปลายทางไม่เจอ ทั้งที่หัวใจมี passion ที่อยากจะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ เมื่อคุณได้ไพ่ The Fool เป็นใบสุดท้าย คุณอาจตั้ง mindset ว่าถ้าใจมันยังอยากจะอยู่ ก็อยู่ไปก่อนก็แล้วกัน วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่ถ้าวันนี้อยู่ก็คืออยู่ เอาละราศีมีนคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ ขอความเมตตาจากคุณผู้ชม สนับสนุน Tarottt Horo Channel ด้วยการกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ และช่วยแชร์คลิปด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้สนับสนุนแล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel กราบขอบพระคุณมากนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีมีนว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีมีนและแล้วเทพคิวปิดแนะนำชาวราศีมีนว่า codependency ไพ่ใบนี้มีความหมายว่าขอให้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะถ้าไปฝากความหวังกับเขามากจนเกินไปตัวคุณเองจะเสียใจที่จะไม่ได้ดังที่คุณหวังไว้ฉะนั้นการลดทอนความทุกข์ใจความเสียใจความน้อยใจขอให้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะถ้าคุณยังไม่เลิกตัดสินใจที่จะอยู่กับเขาต่อไปขอให้คุณตั้ง mindset ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้เขาทำให้เขาด้วยความเมตตาแต่อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะตอบแทนอะไรให้คุณหยุดเอาหัวใจของคุณเอาความหวังไปฝากไว้ที่เขาคุณลองใคร่ครวญคิดพิจารณาความสัมพันธ์ดูอีกสักครั้งถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาก็เทียบเท่ากับว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีค่ะแล้วคุณจะมีไปเพื่ออะไรเอาละราศีมีนคะความคิดในการตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตต้องอยู่บนการดำรงชีวิตจริงของชาวราศีมีนแต่ละคนนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางชีวิตเส้นทางไหนอาจารย์พร้อมที่จะเข้าใจและจะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะแล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมีนในเดือนหน้าและอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะอาจารย์เป็นห่วงนะ